สวัสดีค่ะทุกคนก็จะมาแพ็กการ์ดกันเลยเริ่ม นี่เป็นแฟนการ์ดอันใหม่นะไว้ หนึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นเราใช้เป็นขาตั้งของอันนี้นะคะ ให้ดูเฉยๆอันนี้จะติดง่ายมากๆเขามีที่ติดมาให้เนาะ โอเคมาแพ็กกันค่ะ การ์ดกัน ถ้าจะแนะนำนะคะให้ dress ของเราเนี่ยก็คือ เราจะเขาเรียกว่าอะไรวะ แย่จัง หาใบน้ำลายตาหน้าจิตใจ ปิดก่อนหาที่ปิด เสียงอาจจะแหบหนึ่ง ขออภัยนะคะอุ้ย เริ่ม ของเราก็จะแพ้การ์ดเล่นค่ะเพราะว่า เราไม่ได้แพ้การ์ดขายจริงๆเนาะโอเคเริ่ม เอ๊ะมันจะดูอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ แย่จัง สบายสบายตาหน้าจิตใจ ไปเป็นอันนี้หนึ่งอัน ก็ ให้ไปประมาณ2อัน ไว้ หล่น หยิบ ไว้เจ็บ โอเคต่อ อุ้ยหลุดอ่ะอันนี้หลุดเดี๋ยวเปลี่ยนให้ไหม จะเปลี่ยนให้เป็นลาย อันนี้ไป แย่จังฉัน จะนอนจิตใจ อย่างเดียว มันอาจจะ เรสนิดนึงนะคะก็ขอ ห้องแถมดูอาจจะน้อยนิดนึงเพราะว่าเล่นเสร็จก็ขี้เกียจเก็บนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะคะ ให้ดูก่อน มานี่ เป็นการแถมนะคะแต่จะแถมให้แค่วันค่ะไว้นะคะ ถ้าคนที่ดีก็จะให้ไปหลายอันนิดนึง อันนี้ไม่คนไทยว้ายขอโทษทีนะคะคนโดนกล้อง โอเค ประมาณ ไว้เดี๋ยวขอ เก็บไว้ จะขอหมดยังขอดูใต้ตัวแรก หมดแล้วก็จะประมาณนี้นะคะอ่ะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้ย ปั๊บเดี๋ยวขอจับคู่นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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  การสอน ประมาณนี้นะทุกคนบ๊ายบาย